สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพบพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง พบพ้อกันมื้อนี้น่ะยายดวนสิเอาเรื่องราวของผีปอบเข้าคนมาเล่าให้พี่น้องฟัง เพราะว่ามื้อนี้เนาะยายดวนสิลงไปหาหมู่อยู่ตรงหน้า มียายคนหนึ่ง กวักมือเรียกยายดวน เข้าไปในบ้าน แต่ว่า ยายหยังก็สิบ่ออกหน้าค่าซื่อเนาะ ยายดวนก็เลยว่าเอ้าเจ้าสิเอิ้นข้อยไปหยังยายมานี่กูสิเล่ามึงฟัง เพราะว่าเรารู้จักว่ายายดวนนี่เล่าเรื่องราวต่างๆลงช่อง YouTube ยายดวนก็เลยเข้าไปเอ้าเจ้าสิว่าให้ข้อยบ่ยายดวนว่าเนาะบ่กูสิเว้าให้มึงฟังมานี่ เว้าเรื่องหยังยายดวนเลยว่า มึงรู้จักว่าผีปอบเข้าคนบ่อยู่บ้านเฮาว่าซั่นโอ้ยกูก็บ่รู้แล้วยายดวนเลยว่าจั่งซี้เนาะ เอ้าเจ้ารู้มาแต่ไส บัดนี้ โอ้ยคนเว้าเมื่อวานนี่เขามาเล่นเรือนกูเราว่าจั่งซี้เนาะ ยายดวนก็เลยว่า เอาเว้ามากกว่าสิฟัง เพราะว่าเรารู้จักว่ายายดวนมาเล่าเรื่องลงช่อง YouTube ให้พี่น้องฟังเราก็เลยเอิ้นยายดวนไปเราสิเล่าให้ยายดวนฟัง แล้วให้ยายดวนมาเล่าให้พี่น้องฟังหั้นนะ แล้วว่า วังสามสี่มื้อคืนหลังนี่แล้วว่า บ้านเฮาน่ะมีปอบ แล้วว่า แต่ว่ามันก็มีปอบอยู่แล้วพี่น้องบ้านยายดวนน่ะ บัดนี้ไปเข้าคนเข้าไผยายดวนก็สิบ่ออกชื่อ สิเว้าให้ฟัง ฟังซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องออกหน้าค่าชื่อคน บัดนี้ สมมุติว่า เอ้าเข้ายายกอเนาะ ยายกอนี่เลาอยู่กรุงเทพ ไปอยู่กับลูกเลา พอดีเลาขึ้นมาบ้าน เพิ่นสิเฮ็ดกองบุญหาน้องสาวเลา เลาก็เลยขึ้นมา บัดนี้เลาขึ้นมาอยู่บ้านได้จักมื้อบ่ทันได้โดนเดะเลาเป็นวิน เป็นวินแต่ว่าบ่ไปหาหมอโรงพยาบาลพี่น้อง ไปหาหมอธรรม อันนี้เว้าง่ายๆว่า ถ้าไปหาหมอธรรมก็พ้อผีเนาะเพิ่นว่า ถ้าไปหาหมอโรงพยาบาลนี่ก็สิได้กินยารักษา ก็สิบอกว่าความดันจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ไปหาหมอธรรมก็มีแต่ผีกับปอบแม่นบ่พี่น้อง ไปฮอดหมอธรรมก็ทักก็ท้วงเลยว่า ปอบเข้าเจ้าปอบเอ็ดเจ้า มันกินเจ้าบ่ได้มันไปกินพูนมาน้อยลงแสงพูนว่าซั่นพี่น้อง หมอธรรมนั่นว่า บัดนี้เอ้า แม่นซะบ่ซุมเฮาไปนี่แม่น บัดนี้หมอธรรมก็เลยเอาเอาของดีให้แขวนคอพี่น้อง เอาให้ให้ยายกอนี่แหมแขวนคอ บัดนี้เลาก็เป็นดีขึ้นเดะล่ะ เลาก็บ่วินบ่หยังเดะ บัดนี้ไปหาหมอโรงพยาบาลเลาก็บ่ได้ไปเดะ เลาไปหาหมอธรรม บัดนี้หมอธรรมก็เลยว่าบ้านหมู่เจ้ามีผีปอบ บัดนี้มันกิน มันกินบ่ได้ มันกินบ้านเจ้าของบ่ได้มันก็ไปกินบ้านอื่น เพิ่นก็เลยว่า มันสิเริ่มเข้าแล้วฝนตกแล้วบัดนี้ ว่านนั่นมันแทงหน่อขึ้นมาเพิ่นว่า ว่านผีปอบนั่น มันแทงหน่อขึ้นมาบัดนี้ มันก็หิวเพิ่นว่า มันเริ่มออกหากินบัดนี้ เพิ่นบอกว่า ถ้าฝนตกใหม่ๆนี่ปอบมันสิออกหากินเพิ่นว่า เพราะว่า ว่านมันมีหน่อใหม่แทงขึ้นมา มันก็ต้องไปหากินเลือดคน เพิ่นเว้า เพิ่นว่า เจ้าอย่าเอาออกเด้อของดีหมอธรรมบอก แล้วก็แขวนของดี แขวนไปว่า หมอธรรมบ่ให้แหมให้รักษาเจ้าของนั่น เชื่อบ่พี่น้อง ปอบบ่ไปใกล้แล้วเดะ เลาบ่วินเลยแหม เลาเว้านั่น ถ้าฟังข่าวมันสิไปตำแจใดบัดนี้ แต่ว่ามันบ่กล้ามาหายายดวนมันย้านยายดวนเพราะว่ายายดวนป้อยเก่งด่าเก่งพี่น้องยายดวนปากเก่งปากเป็นเว้าง่ายๆโลด มาหลายเทื่อแล้วกินข่อยบ่ได้เด้อข่อยสิบอกให้อีหลี มาฮอดนี่ข่อยสิถ่มน้ำลายเลยคันรู้จักว่าอีใดบักใดเป็นปอบข่อยสิถุยใส่เลยเด้พี่น้องบอกจั่งซี้โลด เพิ่นว่าให้ถ่มน้ำลายตัดหน้ามันเลยเพิ่นว่าปล่อยมันเลย อีปอบคันตับคันปอดนี่มาแล้ว มา กูสิหยำหัวหยำหางมึงเพิ่นว่าให้เว้าแบบไปเลยเด้ จำไว้เด้อพี่น้อง คันเห็นผีปอบนี่ อย่าไปหลบอย่าไปลี้มัน ย่างสวนกับมันเลยถ่มน้ำลายใส่เลย เฮาจะถ่มไปทางมันไหมถ่มมาข้างพี่ มันกำลังมาแต่พูนประมาณหกเมตรเจ็ดเมตรเฮาขากขี้สะเลดออกแล้ว ถุยวางสิโลดเพิ่นว่า เจมันกูสั่งไก่ตัวนี้เป็ดตัวนี้ปอบคันตับคันปอดมึงเพิ่นว่าปล่อยแบบนี้เด้ มันจะย้านเลยพี่น้อง เพิ่นเว้าได้นี่ นี่ล่ะยายดวนเลยมาเล่าให้ฟังว่า ยายคนนั้นเอิ้นยายดวนไปนี่ไปเว้าเรื่องผีปอบให้ฟังเพิ่นเลยว่ามึงถ้าซ่อมมึงเด้อ เพิ่นว่า ว่านมันปรุงแล้ว ว่านผีปอบนั่น มันสิเริ่มแล้วเพิ่นว่า ยายดวนก็สิซ่อมไปพี่น้อง คันมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลง ยายดวนก็สิมาเล่าพี่น้องฟังอีกพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเฮาจั่งพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องรอฟังตอนต่อไปค่ะพี่น้องมันสิเป็นแบบใดเรื่องผีปอบนี่ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ยายดวนลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีค่ะ